Kick.
และผลงานเพลงนะเดี๋ยวจะให้ตามขอกันแล้วกันนะครับช่วงนี้นะครับขอบคุณนะครับที่ซื้อข้าวลืมขอจากทุกที่ด้วยนะครับ
สวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube อันเป็นที่รักทุกคน ยินดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผอ.พจน์ แม็คโครแอนด์บัสซิ่ง สวัสดีนะครับ สวัสดีสายหมอบ รถบัสเคซีบัสแห่งประเทศไทย วันนี้มีโอกาสได้พาเด็กๆ เด็กเล็ก มาเที่ยวดูช้างนะครับ ที่ไสละสร้าง เรามาเมืองช้างครับ ก็ต้องเจอช้างเป็นธรรมดา โน่น เห็นว่าพี่น้อง ยี่สนั่นนะ นั่นนะครับ ช้างช้าง ร้อนนะครับ ร้อน อากาศร้อนมากเลยพี่น้อง 40 องศาคุณ ณ ตอนนี้ รถก็เยอะครับ เด็กมาเยอะครับวันนี้ วันนี้วันพฤหัส นั่นนะครับ ที่เที่ยวที่ชม ผมคงไม่ได้พา พี่น้องไปเบิ้งดอกพี่น้องฮ้อนแดด พาพี่น้องเบิ้งรถบัสส้มรถบัสเนาะครับ อันนั้นของกรเดชครับ ของเรามาแก้วพิพัฒน์ทัวร์ครับ แก้วพิพัฒน์ทัวร์ วันนี้เอาสแกนเนียมาครับ สแกนเนียโนเนียมาครับ สแกนเนียทั้งลำ ยกเว้นพวงมาลัยไม่ใช่ <laughs> ช่วงล่างสแกนเนียหมดนะครับคันนี้ เครื่องสแกนเนีย 113 ครับ 45 ที่นั่ง ใครที่จะเช่าเหมาก็ติดต่อได้ตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับ ใช่ละ 0863489508 นะครับ รถเราอยู่มหาสารคามนะครับ ร้อนร้อนร้อนขวัญใจนักเรียนมอ สายหมอบครับสายหมอบ ดูคันนั้นยังสูงกว่าเลย มาคนเดียวครับวันนี้ผมมาคนเดียว มาคันเดียวด้วย อีก2คันไปออกอีกโรงเรียนหนึ่งครับ ก็เลยมาคนเดียวเอาแล้วพาพี่น้องชมครับ ภายในครับ ห้องกัปตัน ห้องกัปตันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็พอดูได้นะพี่น้องนะ ก็จะประมาณนี้ครับ แม่จะนั่ง ไปใส่มาใส่กับปกปักรักษาโอ้สร้างพี่น้อง สร้างอะไรเล็กน้อยแล้ว <laughs> โอ้ อยู่นี่ ใครแน่พี่น้องไม่ย้อนแสงเท่าไหร่นะครับ อยู่ในรถไงครับไม่ได้ตากแดด โอ้ GPS ห้องพี่น้องปิดๆอยู่ว่าท่านได้รูด ก็จะประมาณนี้นะครับ พอดีรถคันนี้เจาะทะลุกันนะครับ บันไดให้พี่น้องติดเองนี่พี่น้องไฟก็เอาไปติดเองครับ ของเก่าไม่ใช่อย่างนี้นะ ปุ่นแล้วอ้างจังหน่อย ฝีมือเจ้าของ ห้องนอน จะแคบมากนะครับ คันนี้เพราะว่า เจาะบันได ทะลุหากันมันก็เลยพื้นที่ ห้องนอนก็เลยแคบปกติมันก็จะมาโซนนั้นครับขาเราเวลาเรานอนนะ จากนั้นมันก็จะ ยาวไปตรงนั้น แต่พอดีตรงนี้ทะลุส่วนมากเขาก็ประตูกลางมันจะอยู่ตรงช่วงกลางครับ มันก็สะดวกสบายอีกแบบหนึ่งครับ สำหรับคันนี้ เดี๋ยวพาไปชมด้านบนกันครับ นี่ทีวีก็จะใหญ่โต โอ้อันโออา นะครับ ภายในครับ ก็พอดูได้นะครับ ก็ระดับหนึ่งเลยนะ เนื่องจาก รถก็หลายปีนะครับ ยังไม่ได้บิ้วใหม่แต่ว่าเขาก็ไปบิ้วมาก็ น่าจะไปบิ้วแล้วครับครั้งหนึ่งคันนี้ เพราะเนี่ยครับประตูบันได ขึ้นลงบันไดนี้บันไดเดียวครับตรงกลางจะไม่มีบันไดนะครับ นี่นะครับ ข้างบน41ที่นั่งหรือเปล่า เดี๋ยวพาชมมุมด้านสูงๆสักหน่อย นี่ นะครับ รถเราจอดตากแดดห่อนเลยพี่น้องเลย ห่อนแดด ห่อนแดด ไม่มีร่มแต่ว่าลานจอดนี่กว้างมากนะครับ รู้สึกว่าเด็กๆเราจะมาแล้ว นี่นะครับลานจอดกว้างมากเลย รถเยอะครับ ครับ ประมาณนี้ เด็กๆมาแล้วครับเดี๋ยวไปเปิดประตูให้เด็กก่อนนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องชมห้องล่างต่อ ต่อพี่น้องไปครับเดี๋ยวพาไปดูห้องข้างล่างนะครับ นี่ ห้องข้างล่าง ลงมาก็จะเป็นห้องน้ำ นะครับประตูนี้เป็นห้องข้างล่าง ไปผลักเข้าไป นี่นะครับห้องด้านล่าง ก็จะมีเบาะ5 คู่ด้วยกัน แล้วก็จะมีโซฟา สำหรับเซียนพนัน <laughs> นะครับ ข้างล่าง ก็จะเข้าออกประตูนี้ ทีวีห้องล่างครับ เสียงแอร์ดังหน่อย วือวือวือเลย ครับก็สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ ติดเองนะครับ เปเปอร์ ติดเองครับ พอดู นี่ก็จะเป็นประตูอีกประตูหนึ่งครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็เดินขึ้นมาก็จะเป็นประตูหน้า นะครับ ผม สำหรับรถคันนี้ ขับคันใดก็รีวิวคันนั้นแหละพี่น้อง อยากพี่น้องในเบื้อง หมุนติวๆอยู่ เนาะ ก็ซ้ำนี่แหละครับ ฮ้อนๆครับผม เด็กๆพากันไปกินข้าวครับไม่มีร่มอยู่ โน่นเสือสีชมพูอยู่พุ่นครับก็เสือเขียวๆแดดร้อนจริงๆครับ ช้างช้างมาดูช้าง
และเราผลงานเพลงนะเดี๋ยวจะให้ต้องขอแล้วกันนะครับช่วงนี้นะครับขอบคุณนะครับที่ซื้อข้าวอยู่ขอจากทุกที่ด้วยนะครับ